จงเข้าไปในทางประตูแคบ เพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศ และคนทั้งหลายที่เข้าไปทางนั้นมีมาก พี่น้องมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะว่าคริสเตียนเราไม่ทำตามเทรนด์หรือกระแสที่คนส่วนใหญ่ทำกันนะคะเพราะว่าทางที่คนส่วนใหญ่ไป มันนำไปถึงความพินาศ เส้นทางของพระเจ้ามันเป็นประตูที่แคบ นะแล้วมันเดินยากไม่ค่อยมีใครอยากเข้าไป เพราะว่ามันมีการจ่ายราคานะสำหรับประตูแคบนี้ แต่มันเป็นหนทางที่นำไปสู่ชีวิต แต่ประตูใหญ่นั้นนำไปถึงความพินาศนะคะ ข้าพเจ้าจะพูดถึง สิ่งที่พระคัมภีร์วิวรณ์ได้เขียนไว้นะคะ ยุคของเราใกล้เวลามาก เพราะว่าตอนนี้ผู้คนเริ่มใช้เงินแบบดิจิทัลนะคะ โลกกำลังเปลี่ยนไปมาก ในหลายสิ่งหลายอย่าง เราอาจจะได้เห็นในยุคเวลาของเราที่จะมีการฝังชิปนะคะในการที่จะซื้อขาย แต่ในพระคัมภีร์บอกเราว่านะคะในพระคัมภีร์วิวรณ์บอกว่าห้ามฝังชิป พี่น้องเราคิดดูนะคะว่า ถ้าเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนเล็กๆนะในขณะที่คนทั่วโลกเนี่ยทำการซื้อขายระหว่างประเทศ แล้วเขาต้องฝังชิปนะคะเพื่อจะซื้อขายได้ เพื่อจะเดินทางเพื่อความสะดวกสบายทุกสิ่งนะคะ แต่คริสเตียนกลับบอกว่าเราไม่ฝังนะเพราะนั้น ถึงเวลานั้นเราอาจจะซื้อขายไม่ได้นะคะหรือเราจะต้องไปแอบอยู่ที่อื่นนะเพราะว่าเขาก็อาจจะล่าตัวคนที่ต่อต้านระบบของเขานะนี่คือสิ่งที่ยากสำหรับลูกของพระเจ้านะสิ่งที่ยากสำหรับคนที่จะเชื่อฟังเสียงของพระเจ้า แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำ เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกที่จะเข้าประตูแคบ ซึ่งคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แต่ประตูแคบนั้นนำเราไปถึงชีวิตนะเพราะว่าประตูที่กว้างที่คนมากมายแห่ตามกระแสกันแล้วก็ทำนะคะมันจะนำไปสู่ความพินาศนะคะความพินาศพี่น้องมันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นเรื่องลึกในเรื่องของฝ่ายวิญญาณนะคะแล้วก็ การที่ฝังชิปนะคะมันเป็นงานของปฏิปักษ์พระคริสต์นะคะ และเป็นการแยกโดยสิ้นเชิง ถ้าคริสเตียนรับการฝังชิปปุ๊บเนี่ยเราก็คืออยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพระเจ้านะนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์วิวรณ์บอกไว้ชัดเจน เพราะนั้นบางครั้งในชีวิตของเราเราก็ต้องเลือกนะเราต้องเลือก อันนี้คือตัวอย่างที่ยกให้ฟังนะซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ทุกวันนี้เราก็ต้องเลือกเช่นเดียวกันนะ ทางที่คนส่วนใหญ่ทำการคอร์รัปชันการรับสินบนอะไรต่างๆ ที่คนอื่นทำกัน แต่ คริสเตียนนะหรือลูกของพระเจ้าเราไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะ เราไม่สามารถเดินทางที่บาปหรือที่ไม่ถูกต้องที่คนอื่นเขาทำกัน ที่คนส่วนใหญ่ทำกันนะเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าให้เราเดินทางประตูแคบ แม้มันจะยากลำบาก แต่มันเป็นทางที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องการตัดสินใจของเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ขึ้นอยู่กับถ้อยคำของพระเจ้า ขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยของพระเจ้า การตัดสินใจของเราอย่าให้ขึ้นอยู่กับกลุ่มคนส่วนใหญ่ นะ อย่าให้ขึ้นอยู่กับคนอื่นว่าอุ้ยคนอื่นเนี่ยคนพันคนคิดว่าทางนี้ถูกต้องนะ มีคนอีกแค่10คนที่คิดว่าไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องในแบบของโลกแต่ถูกต้องในแบบของพระเจ้าเพราะนั้นเราควรจะ ให้ถ้อยคำของพระเจ้าและให้พระเจ้านั้นเป็น คำตอบสำหรับเราทุกสิ่งนะครับซึ่งมันจะสวนทางกับวิธีการของโลกแต่มันเป็นทางที่เราจะเข้าไปประตูสวรรค์นะเพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกเอาเองนะว่าเราจะเดินทางไหน เราจะเดินทางแคบเพื่อไปถึงชีวิตนิรันดร์ หรือเราจะเดินในทางกว้างเพื่อไปพบกับความพินาศนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตัดสินใจแล้วก็มีความหนักแน่นมั่นคงในการเลือกด้วย พี่น้องข้าพเจ้าเห็นแล้วว่าในโลกนี้กำลังอยู่ยากมากขึ้นนะ มันมีสิ่งที่เราต้องเลือกมากมายนะคะมันมีสิ่งที่เขาต้องการให้เราติดตามคนส่วนใหญ่นะที่จะทำกันแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอเพราะฉะนั้นเราต้องมีจุดยืนนะมีจุดยืนและเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังในสิ่งที่พระเจ้าสอนเชื่อฟังความจริงของพระองค์เชื่อฟังในน้ำพระทัยของพระเจ้า เพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนไม่ผิดนะมันไม่ได้ผิดเลยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่มันไม่ได้ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเช่นกฎหมายที่ให้การทำแท้งเสรีนะคะฟังดูไม่ผิดเลยพี่น้องเพราะว่า ทุกคนก็มีสิทธิ์ตัดสินใจมันเป็นร่างกายของฉันฉันจะทำอะไรก็ได้ต่อร่างกายของฉันตราบใดที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับฉันนะแต่ในทางของพระเจ้ามันผิดนะเพราะว่าการทำแท้งก็คือเป็นการที่เราฆ่าคนนะคะเพราะนั้น เมื่อเราติดตามพระเจ้าเราก็ต้องฟังกฎเกณฑ์ของพระเจ้านะไม่ใช่กฎของโลกแต่เป็นกฎของพระเจ้าและแน่นอนว่ากฎของพระเจ้าบางครั้งมันอาจจะขัดแย้งกับกฎของโลกหรือความเชื่อหรือค่านิยมของโลกนะแต่เราก็ต้องยืนหยัด มันจะไม่ง่ายนะมันจะยากเพราะนี่คือประตูแคบแต่ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราให้สติปัญญาเราที่เราจะผ่านไปได้นะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ